วันนี้เรามาอยู่กับเกม Anime Fantasy นะครับทุกคนก็ผมได้ข่าวมาว่านะครับAnime Fantasy เนี่ยได้ถูกขายไปให้กับ ชาวต่างชาติ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นข่าวจริงนะฮะหรือว่าข่าวปลอมนะครับโอเคเอาเป็นว่าช่างมันละกันเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกันดีกว่านะฮะซึ่งคูลเลอร์นะครับใช่ไหมมันอ่านว่าคูลเลอร์ป่ะ มันเข้าตู้พอดีเดี๋ยวผมว่าเราจะสุ่มนะฮะ ถึงเราจะมีเพชรอยู่น้อยนิดแต่เราก็จะสุ่มนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าเสียง game ดังไปใช่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ล็อกลีวะ อันนี้อะไรเนี่ย ผมรู้สึกมัน หน่วงๆยังไงไม่รู้เลยว่ะ จริงเนี่ยมันดูหน่วงๆนะอันนี้ไม่แน่ใจว่า เน็ตผมกากหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันดูหน่วงจริงนะเน็ตผมก็ดีนะผมว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซันจิ ซาสึเกะ อิโนสกะอิโนสุเกะนะ เวนดี้นะครับ โอเค เหลืออีกอ้าว ที่เก็บไม่พอ โอเคเดี๋ยวเราจะ ฟิลดีกว่านะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราได้เป็นแบ็กโกคูนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าเรามีเป็น มันผมว่าน่าจะมีสีชมพูใช่ไหมนี่ไงสีชมพูหรือมันสีแดง อะไรก็ไม่แน่ใจ แบ็กโกคูเราไม่มีนะครับ โอเคสะสมไว้นะ ผมเป็นคนที่แบบ ชอบสะสมตัวละครอยู่แหละ น่ะรีเจนได้อีกแล้วทุกคน คือ มันออกง่ายอย่างวะ คือแบบออกง่ายมากนะครับ ทุกคนดูดีมันดูแบบหน่วงๆจริงนะ อาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟก็ได้นะฮะเซิร์ฟ ping เดี๋ยวผมว่าเราต้องออกเข้าเซิร์ฟใหม่ด้วยเนี่ยเฮ้ย อิโนสุเกะนะครับเป็นแบบ shiny นะฮะคือกูไม่เห็น ทันจิโร่ ชินโร่ใครวะอ๋อไอตัวนี้ผมได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอ อนุญาต เปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บ เซิร์ฟนี้487ถือว่าโอเคยัง เพราะว่ามันอยู่ที่กลางๆนะครับไม่ดีมาก โอเคเดี๋ยวเราปิดไป มาสุ่มไหนดูดิ ว่าน่าจะได้แล้วแหละ ผมว่าช่างเรื่องสุ่มดีกว่า ช่างเรื่องสุ่มดีกว่าเดี๋ยวเราไป trade reroll กันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ trade reroll ไป เรามีอยู่ 125 เยอะจัด เดี๋ยวเราจะใส่ให้เอสละกันนะ เพราะว่ามันเก่งนะครับ 125 reroll ได้แน่นอน ยังไงก็ต้องได้เป็นพวก buff แบบ เนี่ย buff รุ้งอะไรอย่างเงี้ย เอามาเถอะ เอาไหนก็เอาเถอะนะฮะ คือตอนนี้คือผมไม่เคยได้เลยเว้ย ไป เดี๋ยวเราจะไปแบบกันไวๆเลยนะ ถ้าผมแบบเผลอลั่นนี่ทำไงวะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เดี๋ยว ออโรรา มันเป็น buff ที่ดีที่สุด ใช่ไหม ไม่ใช่ เกือบดีที่สุด โอ้ my god นี่มันดวงอะไรกัน เฮ้ย ทุกคน อุ้ย ไอ้เหี้ย damage 10,000 เกิน น้องน้องเกินไปเละ เฮ้ย มันโกงมากทุกคน ไปเลยโกคูต่อ เฮ้ย ดวงดีว่ะ ดวงดีจัด เออ ดวงดีอย่างนี้ก็สุ่มต่อดีฮะ รออะไร ไป สวิป ระยะ แข็งแกร่ง ไม่เอา ไม่เอา เราต้องลุ้งครับ เราต้องลุ้ง โอเค มันต้องมาแล้วแหละ ระยะ ผมอยากได้แบบอันที่ดีที่สุดอะทุกคน มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบไหนวะ ผมอยากรู้มาก เฮ้ย ส่องประกายเหรอ เหมือนดีอยู่นะ 2.5% ใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรแต่ buff ทองอะทุกคน ต้องการ buff รุ้งเว้ย อย่างเงี้ยทุกคน มาดี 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 เฮ้ย เมื่อกี้กูได้เลยวะ เดี๋ยว มันไม่อันนั้นให้ไหม คือมันจะมีอันนั้นอยู่ มันจะมีบอกว่าให้เปลี่ยนไหม เพราะงั้นเรากดรัวๆได้เว้ย โอ้โห โอ้ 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 โห โอ้ โอ้ โห เกิน <laughs> ไอ้เหี้ยเกิน พวกดวงกูหมด เรียบร้อย ดวงหมดทุกคน คือเราได้ออโรรามา แล้วดวงแม่งหมดเลย เฮ้ย เอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ เฮ้ย เฮ้ย เกิน เอฟเฟกต์ สวย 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 มีแบบ อะไรวะ ออโรราใช่ไหม เออ โอเค เดี๋ยวเราลองไป อะไรวะ ลุยด่านนั้นกันดีกว่า ด่านที่มันอีโวตัววันพีซอะลง raid อะเออ ทุกคน เพราะว่าตอนนั้นอะเอ้ย เพราะว่าตอนแรกอะมันไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเรามี buff แล้วเนี่ย มันจะผ่านไหมนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เอาตัวไปก่อนนะครับ ซึ่ง เอาหยุดด้วยปะอันนี้น่าจะหยุดได้ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะแต่เอาไปแล้วกันนะครับ โอเคอีกตัวนึงเนี่ยเราจะเอาเป็น คือจริงไม่ต้องเอาไปก็ได้นะเพราะว่าตัว damage เราพอแล้วนะครับตัว slow ก็พอแล้วหยุดเวลาก็มีแล้วนะครับ damage ก็มีตั้ง2ตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป ลง raid กันดีกว่าครับทุกคน เป็น raid ของOne Piece นั่นเองนะจ๊ะ ไป let's go เมืองทหารนะครับ ก็โอเคปกติไปเลยปกติก่อนนะทุกคน ผมว่า Extreme ก็อาจจะไหวนะถ้ามี buff ออโรราอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ผมไม่เคยเล่นนะครับ รอบเนี้ย เรากด skip wave ไปเลย นะครับเพราะว่าเราน่าจะไหวแหละโอเค มันออกมาทางนี้ใช่ไหมโอเค map ไม่โหลดว่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งไวยังวะ โอเคเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้แต่ map ไม่โหลด เดี๋ยว เน็ตกูกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค เดี๋ยวจะวางแถวๆนี้นะครับ ตังโอเค อ่ะ10,000โคตรแรงทุกคน แล้วติดไฟด้วยนะ โอเคผมว่าเราน่าจะeasy และ เราน่าจะผ่านแบบ easy เลยนะฮะเดี๋ยว3,000ใช่ไหม 4,000นะครับแล้วก็ 6,000โอเค เรายังแบบ one turn kill ได้นะ one turn kill คืออะไรวะ ก็แบบตีในครั้งเดียวป่ะใช่ไหม ใช่แหละนะครับ 4,000โอเคยังได้อยู่นะ แล้วตัวนี้ล่ะ 7,000โอเคยังได้อยู่ นะครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคโอเคโอเคเลย มันวางได้กี่ตัวครับภูมาไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว ไม่เป็นไร ผมว่าเราต้องวางอีกสักตัวหนึ่งนะฮะเพราะว่า การหลุดนะฮะ วางไว้ตรงนี้เพราะว่ามันมาเยอะแล้วมันมีตัวโล่ด้วยไง เอาไงดีตัวโล่มาแล้วทุกคน จิบกระไรแล้วเร็วๆ skip wave เพื่อนเพื่อนเพื่อน skip wave เฮ้ย น้องน้องใจเย็นพี่น้องอย่าเพิ่งเข้านะ โอ้ยไหวไหวอยู่ไหวอยู่ แต่มึง skip โอเค โอเคโอเค ไปวางอีกสักตัวตรงนี้แล้วกันนะครับ อ๋อออโรร่าวางได้แค่2ตัวใช่ปะ ปกติเอจะวางได้3ตัวใช่ไหมทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค แปะวี damage แรงมากครับ แรงเดี๋ยวเราวางหนวดดำดีกว่า เพื่อเพิ่มความ slow ให้กับเขานะฮะ ปรับเป็นล่าสุดนะครับ โอเค อัพไปก่อน อัพไปก่อน 2,900 ว่าพอแล้วปะยังอีกสัก wave นึงแล้วกันค่อยพอนะฮะ 4,200 โอเค ได้อยู่ เลือดมึงเท่าไหร่ 10,000 นะครับ โอเค โอเคเลย 14,000 ไหวชิวอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นนี้เสร็จพอแล้วนะครับ เราจะไป เน้นอัพไอ้ตัวนี้แหละนะฮะ ปกติเนี่ยเราไม่เคยอัพเงินถึงนี่เลยเพราะว่ามันจะหลุดนะครับ แต่ครั้งนี้เราแบบ มี buff ออโรราแล้วแบบโคตรชิลอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเริ่มไม่ชิลแล้วนะ มันเหมือนจะหลุดเลยทุกคน จริงๆมันทำท่าเหมือนจะหลุดอ่ะ โอเคนี่บอกเลย ให้หลุด เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย มันมีตัวโล่อะทุกคน ชิบหายแล้วทุกคนมันมีตัวโล่ เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ไงโอ้โห โอ้โจมตี 80,000 โคตรแรง แรงจัด ปกติเอสมันโจมตีเท่าไหร่นะ 20,000 วะ ใช่ปะ ใช่ครับ 20,000 นี่ยังอัพไม่จบเลยนะ ก็คือแบบเกือบแสนนะทุกคนถ้าอัพเวล100ก็มีถึงแสนนะ ผมว่าน่าจะลง raid ได้นะครับเป็นแบบ solo raid น่าจะได้อยู่นะผมว่าเนี่ย damage 98,000 โอ้พระเจ้า แรงจัง เดี๋ยวนะทุกคน game นี้มีตัว buff ไหม คือผมยังไม่รู้เลยว่าตัว buff เนี่ยมันเป็นตัวอะไรนะฮะ คือไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น game นี้เนาะผมจะไปติดเกมanime crossover มากกว่านะครับ ไหน สองผมว่าตัวเดียวก็โอ้ตัวเดียวก็ easy แล้วนะ มาสองตัวไปเลย นี่ โห buff ดีจริงๆเลยทุกคน แล้วถ้า buff อันดับหนึ่งมันจะเป็นไงวะอยากรู้มาก เอาจริงเนี่ย ผมขอพูดนิดนึงนะครับ game นี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเกมที่ดีนะครับระบบเกมดี นะครับเอฟเฟกต์สวยนะครับ แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ bug นะครับ แต่ที่จริงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็น bug หรอกนะครับ ก็แค่ เขาไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเล่นแล้วมัน bug นะฮะแต่ก็ดีนะครับที่เขาแก้ไวมากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาเลย นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้จะว่านะครับ ก็ชมนะฮะ ก็คือ ทำงานแบบ เก่งอ่ะ ผมแบบมีความฝันว่าอยากจะ สร้าง map Tower Defense นะทุกคน ผมเคยสร้างมาแล้ว ผมเขียนได้แค่ให้มันเดินตามไอ้ตามเนี้ยทุกคนเนี่ย ไอ้ตามทางเนี่ยทุกคน ผมมีความฝันแค่นั้นเลย ผมทำได้แค่นั้นอ่ะจริงๆอ่ะ ที่เหลือก็คือทำไม่ได้ แล้วผมก็อยากจะทำนะ แต่ผมทำไม่เป็นไง ประเด็นคือผมอยากทำแต่ผมทำไม่เป็น นะครับ โอเค เหมือนจะไม่ได้ EVO นะ เอ้ย เอสมัน EVO ได้เหรอ เอ้ย แล้วถ้า EVO แล้วมันมี buff ออโรรามันจะโกงขนาดไหนวะทุกคน อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ผม EVO เอสไม่เป็นทุกคน คือมันก็ต้องเล่นด่านนั่นแหละ จนกว่ามันจะ drop ใช่ไหม มันมีโอกาส drop ใช่ปะ ผมว่าน่าจะใช่แหละ เดี๋ยวเราไปสุ่มอันนั้นดีกว่า มันจะอยู่ตรง raid ใช่ไหม ไม่ มันจะอยู่ตรงวิวัฒนาการนะครับ ก็คือจะเป็นไออันเนี้ย โอเค เรามีอยู่ น่าจะอันเดียวนะครับ ไป โห มีอยู่3นะฮะ เรามี S ลบ C บวก แล้วก็ A ลบนะครับ เอ้ย A เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ A ลบหรือ A บวก น่าจะลบนะครับ ปั๊บ เท่าไหร่ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น A บวกว่ะ คือเหมือนมันจะไม่ลดใช่ปะ ผมว่าใช่ แล้วใครทักแชทมา เดี๋ยวก่อน ไหนขอดูดิ อ๋อ EVO 1,000 ใช่ไหม ถ้า EVO แล้วเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนวะ อยากรู้มากเลย มันน่าจะมีคลิปให้ดูนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะ ไป สุ่มสักหน่อย น่าจะ โอ้ย หน่วงอยู่ดีอะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยากได้คูเลอร์ใช่ไหม นะครับ ถ้า เขาเรียกกันนะครับ ก็คืออยากได้นะ เพราะเห็นเขาบอกว่าเก่ง นะครับ เก่งมากๆเลย นะฮะ โอเค แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าผมเพิ่งได้ S ไป2ตัว 2ตัวติดอะ ผมว่า ถ้ามาอีกก็คือยากอะทุกคน แต่ตอนนี้กูขัด แบบ ขัดในการสุ่มมากเลยทุกคน เฮ้ย regen เหมือนจะออกนะทุกคน เมื่อกี้มัน แต่แค่ก็แค่ regen อะผมไม่แน่ใจว่าอีก regen ผมเนี่ยครบหรือยังนะครับ เฮ้ยแอสตาผมว่าผมยังไม่เคยได้แอสตานะ เออเห็นเขาบอกว่ามันดีอยู่นะ เห็นเขาเคย เอ้ยอาคาสะเฮ้ยเออเราได้แล้วนี่ว่าตกใจแล้ววะเออ <laughs> แต่ก็ตกใจครับ ได้ regen 2ตัว แต่ mythic อะอยู่ไหน โอ้โอโรไม่มีไม่มา ตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราได้ mythic ครบหรือยังอาคาอินุเนี่ยมัน mythic หรือเป็น regen นะฮะผมพูดผิดผมได้ regen ครบหรือยัง ตอนนี้ก็มีเยอะอยู่นะโอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า เดี๋ยวต้องอัด game ต่อนะครับ